สวัสดีครับ จากเว็บไซต์ juicerclub ดอท คอม ครับ วันนี้ผมมาจะมาแนะนำ การทำน้ำใบย่านางนะครับ ใบย่านางเนี่ยเป็นผักริมรั้วนะครับ หาง่ายราคาถูกแล้วก็มีคลอโรฟิลล์สูงนะครับ มีหลายท่านสงสัยว่าทำไมทานน้ำใบย่านางกันแล้วนะฮะ สุขภาพดีขึ้นโรคภัยต่างๆลดลงนะครับ ผมก็จะขอสรุปสรรพคุณของใบย่านางสั้นๆง่ายๆนะครับ ใบย่านางเนี่ยครับมีฤทธิ์เป็นด่างนะครับ เวลาคนเราเนี่ยจะเจ็บป่วยเนี่ยนะครับ ภาวะในร่างกายจะเป็นกรดนะครับ สาเหตุที่ภาวะรังในร่างกายเนี่ยเป็นกรดเนื่องจากเราทานเนื้อสัตว์ทานน้ำอัดลมเยอะนะฮะของทอดของมันเยอะนะครับ ร่างกายก็จะมีภาวะเป็นกรดนะครับ เวลาเราทานทำน้ำใบย่านางทานเข้าไปเนี่ย น้ำใบย่านางจะปรับสมดุลในร่างกายของเรานะครับ จากให้มีฤทธิ์เป็นกรดเนี่ยก็จะให้มีฤทธิ์เป็นด่างนะครับ แล้วนอกจากนั้นเนี่ยน้ำใบย่านางยังมีคลอโรฟิลล์นะครับ สามารถที่จะดีท็อกซ์ร่างกายได้นะครับ การทำน้ำใบย่านางในสมัยโบราณนะครับ สมัยโบราณเนี่ยจะทำน้ำใบย่านางกันโดยวิธีการทำให้ใบย่านางแหลก ทำยังไงครับ คนโบราณจะใส่ครกตำหรือว่าใช้มือขยำนะครับ พอใช้มือขยำทำใบย่านางแหลกแล้วเนี่ยแล้วก็จะผสมน้ำลงไป แล้วก็จะใช้ผ้าขาวบางกรอง ก็จะได้น้ำใบย่านางออกมานะครับ ต้องเข้าใจธรรมชาติของใบย่านางก่อนนะครับว่าเขาแห้งเขาไม่อวบน้ำนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะนำไปคั้นเลยเนี่ยจากจากเครื่องแยกกากเนี่ยไม่ได้นะครับ เราต้องเอาไปบดให้แหลกก่อน แล้วถึงไปทำสกัดน้ำใบย่านางออกมาอีกทีนึงนะครับ เอ่อ เครื่องที่ผมแนะนำสำหรับทำน้ำใบย่านางนะครับ เราแนะนำเป็นเครื่องออสการ์รุ่น ดี เอ หนึ่งพัน นะครับ เครื่องนี้จะทำน้ำใบย่านางได้นะครับ โดยมีทั้งหัวบดและหัวหัวคั้นมาให้นะครับ เอ่อ วิธีการแรกทำน้ำใบย่านางคร่าวๆจากเครื่องนี้ก็คือเราจะเอาไปบดก่อนให้ละเอียดนะครับ ก็จะได้ใบย่านางที่ละเอียดออกมา แล้วก็เติมน้ำพอท่วมนะครับ เสร็จแล้วเราก็จะใส่เปลี่ยนเป็นหัวคั้นนะครับ แล้วก็จะได้สกัดน้ำใบย่านางออกมานะครับ คราวนี้เรามาเริ่มวิธีการทำน้ำใบย่านางกันเลยนะครับ ตอนแรกเราก็จะประกอบเครื่อง OscarDA หนึ่งพัน ก่อนนะครับ ก็จะใส่ชุดดรัมเข้าไปนะครับ ตามด้วยตัวเกลียวนะครับ หัวเนี่ยครับอย่างที่เรียนนะครับเขาจะมีมาให้สองหัวด้วยกันนะครับ คือหัวคั้นน้ำผลไม้ หัวคั้นน้ำผลไม้สังเกตง่ายๆนะครับสำหรับออสการ์เนี่ยก็จะมีตัวตะแกรงกรองมาให้นะครับ ส่วนตัวหัวบดเนี่ยสังเกตง่ายๆจะไม่มีหัวตะแกรงกรองมาให้ ก็คือจะบดออกมาทั้งกากเลยนะครับ ตอนนี้เราต้องบดใบย่านางก่อน เราก็จะใส่หัวบดเข้าไปก่อนนะครับ พอเราใส่หัวบดเสร็จก็ใส่ฝาปิดเข้าไปนะครับ แล้วก็ใส่ถาดรอง นะครับ ครับผม คราวนี้เราประกอบเครื่องเสร็จแล้วนะครับ เราก็ที่จะพร้อมบดใบย่านางได้เลยนะครับ เอ่อ คราวนี้เนี่ย เราจะเริ่มบดใบย่านางกันเลยนะครับ ก็เปิดเครื่องครับ เอ่อผมแนะนำเพิ่มเติมอีกนิดนึงนะครับ เอ่อตัวกดเนี่ยสามารถใช้งานได้สองด้านสำหรับ OscarDA หนึ่งพัน นะครับ ส่วนใบย่านางหรือว่าผักผลไม้ที่ฝอยๆเนี่ยเราใช้ด้านนี้เป็นตัวกดจะง่ายกว่านะครับ เราเปิดสวิตช์ครับ ในการใส่ใบย่านางเนี่ยเราก็ใส่ไปสัก สี่ห้า ใบนะครับ แล้วเราก็กดเข้ามา ใส่ไปแล้วก็กดไปเรื่อยๆนะครับ เห็นไหมครับว่าใบยะนางที่ออกมาเนี่ยค่อนข้างจะละเอียดนะครับ และเครื่องรุ่นนี้เนี่ยบดด้วยรอบต่ำเพราะนั้นจะไม่เกิดความร้อนนะครับ ถ้าใบเล็กๆก็ใส่หลายๆใบหน่อยนะครับ อันนี้เป็นขั้นตอนแรกนะครับว่าเราต้องทำใบยะนางเนี่ยให้เขาให้เขาแหลกก่อนนะครับ หลังจากเราใส่สองใบสุดท้ายลงไปเนี่ยนะครับ เราอาจจะต้องรอให้เขาเกลียวเนี่ยเขาบดใบยะนางออกมาสัก นิดนึงนะครับ นี่ครับ พอเราบดเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะได้ใบยะนางที่ที่เขาโดนบดออกมาอย่างละเอียดนะครับ ต่อไป เราก็ต้องเติมน้ำ อันนี้จะเป็นน้ำสะอาดหรือว่าท่านที่มีน้ำด่าง ก็ใช้ได้นะครับ เราใส่น้ำในปริมาณเท่าไหร่ครับ เราใส่น้ำในปริมาณที่พอท่วมนะครับ พอให้ที่น้ำที่เราใส่ไปเนี่ย ทำละลายตัวคลอโรฟิลในใบยะนางออกมาได้นะครับ ไม่ต้องใส่ปริมาณเยอะนะครับ แล้วเราก็ใช้ช้อนเนี่ย คนให้เข้ากันนะครับ ก็จะได้ ใบยะนางที่บดแล้วผสมกับน้ำพอท่วมๆนะครับ ต่อไป เราจะคั้นใบยะนางน้ำใบยะนางออกมานะครับ เราก็เปลี่ยนหัวครับ เปลี่ยนหัวจากหัวบดนะครับ เปลี่ยนหัวบดมานะครับ เราก็ใส่หัวคั้นเข้าไปนะครับ แล้วเราก็ปิดฝานะฮะ สำหรับท่านที่มีเครื่อง Oscar รุ่น ดี เอ หนึ่งพัน อยู่แล้วเนี่ยนะครับ ในขั้นตอนนี้ท่านไม่จำเป็นจะต้องใส่หัวปรับแรงดันกากนะครับ ทำอย่างนี้ก็ได้นะครับ ก็เอาแก้วมารองน้ำนะครับ แล้วก็ เพื่อให้น้ำใบยะนางที่เราได้เนี่ย เนียนขึ้นใสขึ้น ผมแนะนำว่าท่านมี ที่กรองอย่างนี้สักอันหนึ่งก็ดีนะครับ เป็นที่กรองชา หาซื้อได้ตามห้างสรรพสินค้าทั่วไปนะครับ อันนี้ก็กากจะออกตรงนี้นะครับ และน้ำจะออกด้านล่างนะครับ อันนี้เราก็เปิดเครื่องครับ เอาน้ำใบยะนางที่ได้พอขลุกขลิกเนี่ยครับ เราก็ใส่ไปในเครื่องเลย ที่การใส่เนี่ยผมแนะนำว่าให้ทยอยใส่ทีละน้อยๆนะครับ พอเราใส่ลงไปปุ๊บเนี่ยเราอาจจะเห็นน้ำออกตรงนี้ไม่ต้องตกใจนะครับ เพราะว่าห้องคั้นเนี่ยเขายังไม่เต็ม พอห้องคั้นเขาเต็มเนี่ยเดี๋ยวตรงนี้เนี่ยน้ำจะหยุดไหลนะครับ เนื่องจากใบยะนางคลอโรฟิลที่เขาออกมาเนี่ยอาจจะมีคุณสมบัติที่จะอาจจะเหนียวเหนียวนิดนึงนะครับ ถ้าเผื่อเราเราใส่เร็วเกินไปเนี่ยเขาอาจจะระบายน้ำไม่ทัน เราก็ใช้ตัวนี้ฮะเป็นตัวช่วยปั๊ม เป็นตัวไล่อากาศแล้วก็เขาจะดันน้ำใบยะนางออกมาได้เห็นไหมครับใบยะนางออกมาเข้มมากเลยครับ โอ้น่าทานมากนะครับ เราก็ทยอยใส่ไปเรื่อยๆ ใบยะนางที่ผมคั้นในครั้งนี้อยู่ที่ประมาณ เอ่อสามสิบใบนะครับโดยโดยหลักแล้วเนี่ยใบยะนางห้าใบต่อน้ำหนึ่งแก้วนะครับเพราะฉะนั้นสามสิบใบนี่ก็ท่านสามารถที่เอาไปผสมน้ำได้เป็นเป็นลิตรๆเลยนะครับแล้วก็ใส่ขวดแล้วก็แช่ตู้เย็นไว้ไว้ดื่มได้นะครับ แนะนำว่าถ้าทำแช่ตู้เย็นเอาไว้ดื่มเนี่ยก็อย่าให้เกินยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับแล้วเรามาทำใหม่ก็จะได้น้ำใบยะนางที่สดนะครับ เห็นไหมครับ ตัวใบยะนางที่โดนรีดคลอโรฟิลออกไปแล้วเนี่ยจะแห้งเป็นผุยผงเลยนะครับแล้วก็ค่อนข้างจะโดนรีดคลอโรฟิลออกไปนะครับ พอมาถึงขั้นตอนนี้เนี่ยใกล้จะถึงวิธีใกล้จะคั้นใบยะนางเสร็จแล้วเราก็ใช้ตัวนี้ช่วยปั๊ม ช่วยปั๊มได้นะครับ อากาศเขาก็จะไปดันใบยะนางที่ค้างอยู่ในเครื่องออกมานะครับ นะครับ พอเสร็จแล้วเราก็ปิดเครื่อง นะครับปิดเครื่อง อันนี้ลองเพื่อไม่ให้หกเลอะเทอะนะครับจะเห็นว่า ได้น้ำใบยะนางที่เข้มข้นมาก เข้มข้นมากนะครับ เราก็ใช้ช้อนเนี่ย คนตรงนี้นิดนึงเพื่อให้ใบยะนางที่เขาอยู่ข้างบนเนี่ยน้ำใบยะนางที่อยู่ข้างบนเนี่ยทะลุตะแกรงลงไปตะแกรงกรองออกไปนะครับ โอ้อันนี้ ต้องเรียนว่า เราได้น้ำใบย่านางที่ เข้มข้นมากแล้วก็ สุดยอดมากนะครับอันนี้ท่านสามารถที่จะไป ใส่น้ำในปริมาณที่ได้เป็นลิตรๆเลยนะครับโดยปกติเนี่ย สัดส่วนของน้ำใบย่านางเนี่ยใบย่านางห้าใบนะครับต่อน้ำประมาณหนึ่งแก้วหรือประมาณ สองร้อยถึงสองร้อยห้าสิบ ซีซีนะครับ อันนี้เดี๋ยวผมขอเอาไปใส่ถ้วยแล้วทานก่อนนะครับ ก็วันนี้ผมขอจบสาธิตวิธีการทำน้ำใบย่านางเท่านี้นะครับอย่าลืมนะครับน้ำผักผลไม้คั้นสดๆเนี่ยดีต่อสุขภาพของคุณและคนที่คุณรักนะครับขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ